Stuff for one night, one night.
เฮ้ยเห็นหน้าด้วย
Mobile Expo
มีแจก iPhone ห้า ด้วยครับ เจ๋งมาก ได้ได้ไปละ คุยกับเขาหน่อยดีกว่า มีรุ่นใหม่ด้วย
ตัวนี้เลย รุ่นนี้เพิ่งเปิดตัววันนี้นะคะ เป็น Optimus View ค่ะ ถ้าสนใจก็แวะเข้ามาดูบูธ LG ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหวกเข้าไป เราเป็นทีมงานเราแหวกเข้าไปได้ฮะ ไปเลยฮะ
จุดหนึ่งใครตอบได้ยกมือเลยค่ะ โอ้โห
ครับผมงาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบสอง Showcase รอบนี้เนี่ย นอกจากจะมีที่ฮอลล์หลักฮอลล์เดิมนะครับ ก็จะมีพื้นที่จัดงานเพิ่มเติมที่โซน C นะฮะ เดินขึ้นไป ก็จะมีบูธมาเปิดจัดจำหน่ายสินค้ามากมายครับ เจอของแรงนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีครับ จากบูธอะไรเอ่ย
ที่ห้าค่ะ
ห้าแล้วทำไมมีมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ
อ้าวบูธนี้นะคะอ่ามอเตอร์ไซค์คันนี้นะคะ เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ผลิตแค่พันคันในโลกนะคะและ
ผมขอร่วมเฟรมกับเขาได้ปะนะ ผมขอขึ้นไปด้วยได้ปะอ่าขึ้นนี่เลยนะโอ้โหเนี่ยฮะ ดีไฟเจ๋งจริงโดนอาจจะพูดเลย
อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ชื่อกอล์ฟนะคะ เนี่ยอยู่บูธโฟกัสค่ะ เราจะมีฟิล์มจะมาเสนออยู่สองแบบนะคะ แบบนี้จะเป็นแบบที่ไม่มีรอยนิ้วมือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์น่าสนใจมาก
ในงานเป็นราคาพิเศษด้วยนะคะ ถ้าข้างนอกก็จะแพงกว่านี้เยอะเลย อันนี้ราคาพิเศษเฉพาะในงานเลย
ใครเพิ่งติดก็ลอกทิ้งแล้วมาที่บูธนี้ได้นะครับ รอบนี้นอกจากจะมีมือถืออุปกรณ์ไอที tablet ต่างๆมาขายแล้วเนี่ย ยังมีโน้ตบุ๊กมาด้วยนะครับ เราลองไปดูกันดีกว่า
ตอนนี้ก็อยู่ที่บูธของ Lenovo นะคะ วันนี้ Lenovo ของเราก็มีโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ล่าสุด เขาเรียกว่าเป็นเทรนด์ใหม่นะคะ เรียกว่า Sleek Notebook
เลย ขอคำถามเดียวคำถามสุดท้าย มากันทุกวันหรือเปล่าครับเนี่ย
วันค่ะ ทุกวัน
เราจะพาเข้าสู่ Galaxy เอส สาม Society กันนะฮะ ไปคุยกับคนสวยกันเนี่ย ขอคุยด้วยได้เปล่า พอจะ present product ได้ไหม ตอนนี้อยู่กันที่บูธ ที โอ ที สาม จี ครับ ก็เหมือนเดิมครับ ไปดู Pretty กันดีกว่า
สวัสดีค่ะ ยังไงก็ฝากนะคะบูธ ที โอ ที สาม จี ไว้ในอ้อมใจด้วย
แล้วเดี๋ยวคุณต้นแพนมาที่ผมนะ โอเคฮะ ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับสำหรับ ที โอ ที สาม จี ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ